สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ และได้มีการหยิบแชทของลาเต้ที่ได้มีการแชทคุยกันกับบุคคลคนหนึ่งนะคะ โดยป้ายานได้มีการโพสต์ข้อความว่า ได้ยินว่าแม่สาเตรียมต่อคิว ส่งเสริมโครงการนกแสก คดีบานทั่วไทย หลักฐานในมืออีชั้น สั่นด้อยๆ จัดดอกนี้ให้มันหน่อยค่ะ มันหาว่าชมพู่เป็นลูกชู้ จัดมันให้สะสม โดยแชทหลุดแชทนี้ก็ได้มีการสนทนากันว่า เหลือนายใหญ่ได้ไป2 ล้าน ผู้ชายคนนี้ได้ตอบกลับแชทนี้ว่า เวลา 8:30 น.มีคนยืนยันว่า ชมพู่ไปกับจุดๆโกหก และลาเต้ก็ตอบกลับ บอกว่าเด็กแก๊งจำปาไม่เห็นชมพู่ตั้งแต่เช้า พวกนั้นร่วมมือกันเป็นพยานฝ่ายเขาทั้งหมด ชมพู่ไม่ใช่ลูกอนามัย เป็นลูกพ่อแบมกับแม่ชมพู่ นี่ก็คือแชทการสนทนาที่ได้มีการหลุดออกมานะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นดูบอกว่า ลูกตัวเองมันยังไม่เลี้ยง มันยังไปยุ่งกับเรื่องลูกคนอื่นอีก จัดให้มันหนักเลยครับ วอกตามสุรชัยมาเลย ถ้าหนูเป็นแม่น้อง หนูจัดพวกนี้ไปนานแล้ว ไม่ปล่อยให้มันมาเห่ามาหอน หนวกหูหรอก สุดค่ะ จัดไปเลยค่ะ ความคิดของพวกมัน หัวหน้าฝ่ายกฎหมายทำงานหน่อยสิ อ้างว่าลายปลอมไม่ได้นะ เต้ รักพวยต้องมีคดีเยอะแบบพวย ถึงจะรักกันจริงๆ แม่สาจัดเลยค่ะ ปากมันนี่เน่าดีจัง อีนกแสก ป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า คดีปาราด ราดไม่ลง ในดินแดนอันไกลโพ้น ฉากหลังคือภูผาและป่ารกชัด ยังมีคดีฆาตกรรมซ่อนเงื่อน ความโลภ ความหลง ความงมงาย และความเชื่อในไสยศาสตร์ เวทมนต์ดำ ที่แปลกประหลาดไปกว่านั้น ตัวจำเลยในคดีกลับกลายเป็นคนโด่งดังมีอิทธิพลในท้องถิ่นนั้นเพียงชั่วข้ามคืนพลิกหน้ามือเป็นหลังตีนก็ว่าได้ จากไอ้ขี้เกียจสันหลังยาวไอ้ขี้เมาไอ้ขี้ชู้ ไอ้ขี้อูตบตีลูกเมีย จนชื่อเสียงมีแต่คนรังเกียจเหยียดหยันไม่มีใครอยากคบหาจากขี้ข้ากลายเป็นผู้ดี เพราะ ต้องคดีฆ่าเด็กตาย จากคนสกปรกตอกต่อยกลายเป็นมืออดีตชาติยิ่งใหญ่ มีทานบารมีสูงส่งจนสามารถเรียรายเงินหลักล้านได้เพียงชั่ว3 วัน เนรมิตลานมันให้เป็นลานพญานาคทุกสิ่งทุกอย่างไหลมาเทมาทั้งชื่อเสียงเงินทองและสิ่งของเครื่องใช้ทุกอย่างเปลี่ยนไปยกเว้นสันดานสองผัวเมีย ว่าที่ฆาตกร ความโลภความหลง ยังคงเต็มเปี่ยม โชคร้ายที่นำสิ่งดีๆมาให้โดยไม่คาดฝันว่า ชาตินี้จะได้มีฝาบ้านจะได้พบเห็น ได้สัมผัสสังคมคนชั้นสูง เบิกเนตรส่องว่า ที่ฆาตกร ให้อยากนั่งอยู่บนบัลลังก์ เมขรา ตราบชั่วฟ้าดินสลาย ความกลัวต่อโทษทัณฑ์โทษประหารลดน้อยลงเรื่อยๆ เมื่อเม็ดเงินไหลเข้าบัญชีได้เที่ยวได้กินของดีของฟรี หนักเข้าสิ่งที่เกาะกินหัวใจสองผัวเมียคือ ความกลัวจะตกสวรรค์ เมื่อมีที่ปรึกษาหัวหมอหนีคดีมาเกาะเป็นเห็บหมาคอยดูดเลือด หมาสองผัวเมีย อีกต่อกระซิบบอกความลับ ที่จะทำให้เกาะขี้เมฆบนฟ้าได้นานๆ คือต้องมีคอนเทนต์ ทำตัวให้อยู่ใน วังวนโหนกระแส ต้องมีพายุเข้าต้องมีเรื่องราวให้คนพูดถึงตลอด และที่สำคัญคดีจบ คนก็จะลืมเลือนดังนั้นต้องยาวๆไม่ว่าจะแพ้หรือชนะคดี สุดท้ายมันต้องจบ และหายไปจากความอยากรู้อยากเห็นของคน ดังนั้น เจ้าสองผัวเมียจงกอบโกยเถอะ ทำให้มันยืดเยื้อที่สุดเพื่อจะกอบโกยให้นานที่สุดพอรู้เคล็ดลับแล้วสองผัวเมียก็ไม่รอช้าโหนกระแสด้วยการตีทนายก่อนตีงู ยุทธการที่นอกจากจะดัง เรียกร้องความสนใจความสงสารว่าถูกเท แล้วยังสามารถกำจัดทนายที่จะทำให้คดีจบไวไม่เยินยอ ซึ่งเป็นอุปสรรคของการกอบโกยนานๆ ถีบทนายออกไปแล้ว ก็ยังต้องเป็นกระแส ด้วยการยังไม่แต่งทนายใหม่ ตามยุทธศาสตร์ที่ทนายใหม่วางไว้ ให้รากยาว กินยาวๆไปด้วยกัน จำเลยหาเงิน ทนายหาเสียง ความคิดลากคดียาว เพื่อให้อยู่ในกระแส และสามารถ กอบโกย ได้นานก่อนไฟจะสิ้นเชื้อ นั้นรวมไปถึงวางแผนให้แพ้ชั้นต้น ทั้งนี้ถ้าแพ้เหล่า FC จะกรีดร้อง เรียกหาความยุติธรรมที่คิดว่ามันซื้อได้ด้วยเงิน การระดมทุนครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นในทุกรูปแบบ แอบโอน แอบบริจาค หรืออุดหนุนสินค้าไปถมบ่อ การเตรียมตัวแพ้ชั้นต้นไม่ใช่เรื่องยาก แค่ไม่กระตือรือร้นจะสู้คดีในแนวทาง ที่ควรสู้ แต่แค่ยื่น ข้อสู้ไว้กว้างๆ ให้สามารถหยิบมาใช้ได้ในชั้นอุทธรณ์เช่น การสู้ด้วยสอบสวนมิชอบ เพื่อจะหาทางทำให้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นั้น อ่อนน้ำหนัก และเมื่ออ่อนก็จะเกิดคำถามสงสัยเอ๊ะ ใช่แน่หรือ พอสงสัยตามแนวคดี มันจะยกประโยชน์ แห่งความสงสัยให้จำเลยพ้นผิด ตามหลักที่ว่า ปล่อยคนผิด100 คน ดีกว่าลงโทษคนบริสุทธิ์เพียงคนเดียว เพราะรู้ว่าต้องสู้สามศาล เพราะรู้ว่าถ้าแผนพลาด ทั้งสองรับโทษเต็มๆ ทั้งที่รู้ แต่ความโลภมีมากกว่าความกลัว เกรง และอายต่อบาป มุมปากที่ยิ้มเฉียว แต่ตาโรยแสงยังคงมองเห็นแต่ผลประโยชน์ เพราะไหนๆก็ไหนๆด่ามาถึงขนาดนี้ เอาเงินมาแลกเอาความสุขไป ขายวิญญาณ ให้ซาตาน ขายครอบครัว ลูกเต้า ขายความรัก แลกไว้เป็นเงิน คดีนี้ราดยังไงก็ไม่ลง เมื่อมันเกิดความโลภมักใหญ่ไฟสูง มันจะจบลง ก็ต่อเมื่อหมดโลภ แต่มันจะหมดหรือโลภมาค่อนชีวิตแล้ว